แม่ พี่มิทินมีอะไรกินบ้างเนี่ย
มาช่วยกันทำความสะอาดร้านก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าแล้ว
โอ้ยก็ทำเองสิถ้าไม่ไหวก็จ้างคน
เราอยู่กันตั้งสามคนช่วยกันทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วลูก
งั้นก็ทำกันเองสิหนูไม่ทำพ่อแม่เลี้ยงหนูมาไม่เคยให้ทำงานบ้านเลยสักครั้ง
แล้วจะไปไหนน่ะ
จะไปหาข้าวกินข้างนอกแล้ววันนี้ก็นัดช่างเสริมสวยไว้ด้วย ไปทำผมมาสบายหัวจัง
อ้าวนิวไปไหนมาน่ะ
ไปช้อปปิ้งมาไงคะคุณแม่แล้วก็ไปสระผมด้วย
เธอเอาเงินมาจากไหน
ก็เงินในเก๊ไง
ทำไมไม่บอกแม่ก่อน
คุณแม่หนูเป็นลูกสะใภ้นะคะทำไมจะต้องขออนุญาตหนูก็ไม่ได้เอาไปเยอะก็แค่หมื่นเดียว ไปนอนดีกว่าง่วง พี่มิทีนกันแดดเคียโนตอยู่ตรงไหนอะ
จะเอาไปใช้อีกแล้วเหรอ
ใช่ก็มันหมดไงงั้นหนูเอาหมดนี่เลยนะ
เฮ้ย
มิทีนบอกเมียลูกด้วยนะให้มาช่วยงานที่ร้านบ้างไม่ใช่วันๆใช้แต่เงินแล้วก็มาเอาของในร้านไปใช้ตั้งแต่แต่งงานเข้ามายังไม่เคยช่วยหยิบจับอะไรสักอย่าง
ครับแม่
คุณแม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ยนิวแม่อยากให้นิวมาช่วยงานในร้านบ้าง
ทำไมต้องช่วยตอนไปขอหนูมาบอกกับพ่อแม่หนูว่ายังไง บอกจะให้หนูอยู่สุขสบายไม่ให้ลำบาก
ก็แค่ช่วยงานในร้านนิดหน่อยมันจะลำบากอะไรนักหนา
หนูมาเป็นเมียไม่ได้มาเป็นคนรับใช้ถ้าจะให้หนูทำงานหนูจะกลับไปอยู่บ้าน
เออจะกลับก็กลับไปฉันก็ไม่ไหวแล้วลูกสะใภ้ขี้เกียจแบบนี้
ได้
เดี๋ยวนิวจะไปไหน
พี่จะเลือกใครระหว่างนิวกับแม่พี่ ถ้าพี่เลือกนิวพี่ก็จะต้องให้แม่พี่ออกจากบ้านหลังนี้เพราะนิวอยู่ร่วมกับแม่พี่ไม่ได้
ว่าไงนะ
เก็บเสื้อผ้าเธอหรือยังล่ะ ฉันเลี้ยงลูกชายฉันมาตั้งแต่เด็กยังไงเขาก็ต้องเลือกฉันแน่นอน เขาคงไม่หลงผิดไปเลือกเมียที่ขี้เกียจสลังยาแบบเธอ
คุณแม่คิดว่าเมียสาวๆสวยๆแบบหนูกับแม่แก่ๆแบบคุณแม่ใครจะอยู่กับเขาได้นานกว่ากันคะคุณแม่เตรียมตัวขนของออกจากบ้านนี้ไปได้เลยค่ะ
นิวเราทิ้งแม่ไม่ได้จริงๆ ถ้านิวไม่ไหวกลับไปอยู่ที่บ้านได้นะ
เอ่อที่จริงเรื่องทั้งหมดนิวก็เป็นคนผิดเองนั่นแหละค่ะคุณแม่ ต่อไปอ่ะนิวจะช่วยพี่วิทินกับคุณแม่ทำงานในร้านทุกอย่างเราก็จะใช้เงินอย่างประหยัดให้โอกาสนิวได้ไหมคะได้ไหมคะคุณแม่
ถ้าน้องปรับตัวพี่จะให้โอกาสน้องเสมอ
แม่ค้าคิดเงินให้ฉันผิด
ไหนคะ
ฉันจ่ายแบงค์พันไปทำไมทอนมาแค่สามร้อยมันต้องทอนมาแปดร้อยสิ เธอตั้งใจโกงฉันใช่ไหม
ต้องขอโทษด้วยค่ะเดี๋ยวพี่ขอเช็คดูก่อนนะคะ
ลูกหลานไปไหนหมดทำไมไม่ดูแลปล่อยให้แม่แก่ๆมาโกงเงินคนอื่น
ใจเย็นก่อนครับลูกค้า
ใจเย็นได้ไงก็แม่คุณมาโกงเงินฉัน
แม่ทำแบบนี้ได้ไง
แม่ไม่ได้โกงนะแม่แค่อาจจะทอนผิด
ดูไว้นะคะลูกค้าทุกคนแม่ค้าร้านนี้โกงแม้กระทั่งเงินทอนลูกค้า ส่วนเงินนี้ฉันก็ถือซะว่าทำบุญให้คนแก่
แม่ค้าร้านนี้ขี้โกงเหรอ ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
แม่ทำไมเป็นคนแบบนี้
ขอบใจมากนะ ทำได้ดีมาก
ขอบคุณมากค่ะถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ได้เลยนะคะ
แม่ไม่ต้องคิดเงินแล้วคิดผิดๆถูกๆอยู่เดี๋ยวเขาจะว่าเราโกงลูกค้า
แม่ต้องดูแลเงินถ้าแม่ไม่ทำแล้วใครจะทำ
นิวจะเป็นคนดูแลเงินแทนแม่เอง
อะไรนะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวนิวจะดูแลเงินของคุณแม่ให้เป็นอย่างดี
พี่มิทีน
เฮ้ย
มะเหมี่ยวไงคะพี่จำไม่ได้หรอ
มะเหมี่ยวไหน
มะเหมี่ยวคนที่พี่ไปขอเบอร์ที่ร้านอาหารเมื่ออาทิตย์ก่อนไง
ว่าไงนะ
ผมไม่รู้จักมะเหมี่ยวไหนผมไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักได้ยังไงคะพี่ก็บอกอยู่ไงว่าพี่จะพาหนูไปเลี้ยงข้าว
เฮ้ย
พี่อย่าบอกนะว่าพี่นอกใจหนูไปจีบยายนี่
ไหนพี่บอกว่าพี่โสดไงคะแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
โสดเหรอ
วันนี้หนูว่างแล้วไงไปกินข้าวกันนะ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 พี่ลืมแล้วเหรอว่าพี่สัญญากับหนูอ่ะ
อะไรเนี่ย อะไร
ก็พี่บอกว่าจะไปเลี้ยงข้าวหนูเองแค่นี้จำไม่ได้คนอะไรความจำเสื่อม
ผมไม่รู้จักคุณ
ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ฉันจะกลับไปอยู่บ้าน
จัง
นิวกลับมาก่อนมาคุยกับพี่ก่อนไปไหน
เออขอโทษนะคะหนูจำคนผิด
ฮะ
ห้ามบอกใครปิดปากให้เงียบ
ยายแก่
ปิดปากเธอให้เงียบนะอย่าให้ใครรู้เด็ดขาด
แม่
มิทีน
อย่าบอกนะ ว่าคือแผนของแม่
เออคือ
ผมไม่คิดเลยว่าแม่จะเป็นคนแบบนี้
ฟังแม่ก่อนมิทีนมันไม่ใช่อย่างที่ลูกคิดนะ
เป็นยังไงล่ะ ทีนี้พี่เห็นท่าแท้ของแม่พี่แล้วยัง
นิวอย่าไปจากผมนะ ผมไม่ผิด
ก็นางเนี่ยนะมันเป็นนางงูพิษ
หยุดใส่ร้ายนิวได้แล้วถ้าเป็นแบบนี้ออกจากบ้านไปเลย
นี่แกไล่แม่เหรอ
หยุดเถียงกันได้แล้วแม่กับเมียคุณก็ร้ายเหมือนกันนั่นแหละ ที่ลูกค้ามาโวยวายแม่คุณเมื่อวันก่อนมันก็เป็นแผนของเมียคุณนั่นแหละ
จริงเหรอนิว
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าเมียแกเป็นนางงูพิษแกเชื่อแม่หรือยัง
ที่ฉันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะฉันมีแม่ผัวอย่างเธอไง ทั้งงกทั้งเขี้ยว ฉันใช้เงินนิดๆหน่อยๆก็บ่น
ที่แม่เป็นแบบนี้เพราะว่าแม่มีแกแค่คนเดียวนะมิทีนแม่ไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้มาล้างผลาญแกที่แม่ทำเพราะแม่หวังดีนะ
เคลียร์กันเอาเองครอบครัวคุณวุ่นวายจริงๆครอบครัวนี้ฉันไปแล้ว
พี่เลือกมาเลยพี่มิทีนพี่จะเลือกใคร
แกต้องเลือกแม่นะมิทีนแกต้องเลือกแม่นะ
พี่ต้องเลือกหนูสิพี่เลือกมาเลย
เลือกแม่นะมิทีน
พี่จะเลือกใคร
เฮ้ยพ่อผมใช่ไหม ทุกคนต้องเป็นแบบนี้ถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นคนไปเอง
มิทีน
พี่มิทีนพ่อแม่นั่นแหละแม่ถึงเป็นอย่างนี้
มิทีนเพราะแกนั่นแหละนางงูพิษ
พี่มิที
มิทีน
น นิวเก็บของเสร็จแล้วไปก่อนนะแม่ สวัสดีค่ะ
นิวข้างนอกน่ะฝุ่น พี เอ็ม มันเยอะนะลูกเอาแมสไปใช้นะ มีสีขาวกับสีดำ
นิวขอโทษนะแม่ที่นิวทำไม่ดีกับแม่ไว้เยอะ
มันผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะลูก ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าการเอาชนะกันน่ะมันไม่มีผลดีเลย มีแต่ผลเสีย แม่ถึงต้องเสียลูกชายไปไง
หนูขอโทษนะแม่
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
เดี๋ยวหนูจะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะ
โชคดีนะลูกนะ โชคดีนะ